นะคะซึ่งแม่ทัพภาคสองเพิ่นก็ได้มอบเครื่องปั่นไฟฟ้าและก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญพร้อมกับตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลตาเมือนธมที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนในขณะที่กันจอมพลังก็ติดตามการสร้างห้องน้ำและก็เคลียร์ใจแม่ทัพภาคสองนำค่ะ พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองพร้อมกับคณะได้เยี่ยมพบปะให้กำลังใจทหารที่ปราสาทตาเมือนธมฐานปฏิบัติการชายแดนไทยกัมพูชาโดยแม่ทัพภาคที่สองได้บอกค่ะว่าทหารทุกนายมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยมพร้อมกับมอบเครื่องปั่นไฟฟ้าและกะสิ่งของบำรุงขวัญและกะแจกตะกรุดหลวงปู่เจียมรุ่นทหารของพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงความปรารถนาดีของผู้บังคับบัญชาพี่น้องประชาชนที่ทรงกำลังใจมาให้นะคะเพิ่นได้กล่าวชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในห่วงที่ผ่านมาได้อย่างดีเยี่ยมโดยความกล้าหาญเสียสละอดทนและก็ขอให้ทหารทุกนายมั่นฝึกซ้อมพัฒนาตนตามแผนอยู่เสมอเพื่อให้เกิดความพร้อมที่สุดและที่สำคัญต้องบ่ประมาทนำค่ะ
นอกจากนี้นะครับแม่ทัพภาคที่สองยังกะได้ร่วมรับประทานอาหารกับกำลังพลนายทหารนายสิบพลทหารที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งก็สร้างความอบอุ่นและก็เป็นกันเองตอกย้ำถึงความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชาที่มีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเสมอมาขณะที่นายกันจอมพลังครับได้เดินทางมาที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอพนมดงรักเพื่อเข้ามามอบของให้แก่ทหารพร้อมกับได้ขึ้นมาปราสาทตาเมือนธมครับเพื่อมาเบิงบังเกอร์และก็ห้องน้ำที่ได้สร้างไว้จึงได้พบกับพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ครับแม่ทัพภาคที่สองโดยบังเอิญโดยทั้งสองเองก็ได้ร่วมรับประทานอาหารครับนำกันพร้อมกับพูดคุยเคลียร์ใจและก็รับมอบกับตะกรุดหลวงปู่เจียมรุ่นทหารของพระเจ้าอยู่หัวอีกนำครับ
ค่ะทั้งนี้กันจอมพลังหรือว่านายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชนะคะเพิ่นก็ได้เว้ากับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับประเด็นนักสิทธิ์ที่ออกมาคัดค้านการเปิดเครื่องเสียงค่ะว่าตั้งแต่มื้อนี้ทางเฮานี่สิหยุดสิบ่เอารถแห่ไปเปิดเพลงแต่ว่าถ้าพี่น้องประชาชนยังต้องการและก็เรียกร้องให้เจ้าของกลับมานี่ก็สินำเครื่องเสียงมาเปิดอีกเพิ่นบอกว่าก็สิเฮ็ดตามเสียงของพี่น้องประชาชนย้ำค่ะว่าถ้าประชาชนเรียกร้องนะคะส่วนมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้พบกับท่านแม่ทัพภาคที่สองก็เป็นถือเป็นการดีนะคะว่าเป็นการเว้าเป็นการจากันเทื่อแรกที่มีการคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ซอยกันรับรู้ถึงความรู้สึกของแม่ทัพภาคที่สองว่าเพิ่นมีความจริงใจและก็พร้อมที่สิร่วมเดินหน้าไปนำกันเพิ่นว่าจังซั่นค่ะ